สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการสมัคร Gmail นะครับด้วยวิธีง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Gmail ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่มี Gmail แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แค่คลิกที่ตรงที่เรากรอก Gmail นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านก็สามารถใช้ได้เลย แต่ในกรณีนี้นะครับก็คือเป็นการสมัคร Gmail นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เรานะครับ ไปที่คำว่าใช้บัญชีอื่นนะครับ ทีนี้นะครับก็คือเรายังไม่มี Gmail ใช่ไหมครับ เราก็ไปกดที่คำว่าสร้างบัญชีนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าสำหรับตัวเองนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้มันจะให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อลงไปนะครับเมื่อเรากรอกชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กรอกอีเมลของเรานะครับ ให้เรากำหนดเองนะครับ อีเมล จากนั้นก็กดรหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องให้เรายืนยันรหัสผ่านนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราอย่าลืมนะครับ เวลาที่เราจะเข้า Gmail ให้เราจำตรงนี้ด้วยนะครับ Gmail ของเรานะครับ แล้วก็จำรหัสผ่านที่เรากรอกด้วยนะครับ เมื่อเรากรอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะให้เรานะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หรือไม่บังคับก็ได้ถ้าเราไม่อยากกรอกนะครับ เราก็มากรอกที่อยู่อีเมลสำรองของเราก็ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมก็จะทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ เมื่อเรากรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับ อีเมลสำรองเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ให้เรามากรอกตรงไหนนะครับ มากรอกในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับจากนั้นตรงนี้ให้เราเลือกเพศด้วยนะครับ ว่าเพศอะไรนะครับ หรือจะไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ อืม อ่ะ ตรงนี้อาจจะกรอกเป็นคริสตศักราชก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกดูนะครับ โอเคนะครับ ตรงปีนะครับ ให้เรากรอกเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ไม่ เมื่อกี้ผมกรอกเป็นปีพศไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เขาก็จะมีความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับ ในส่วนนี้เราก็ลองอ่านอ่านดูนะครับ ในการสมัคร Gmail นะครับ จากนั้นเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ ฉันยอมรับนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ Gmail นะครับ มาใช้งานในเรื่องของต่างๆได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในการสมัคร Gmail นะครับ มีไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับทำอะไรได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝากไดร์ฝากงานอะไรต่างๆนะครับ สมัครไว้ไม่เสียหายนะครับ สำหรับวันนี้ในการสมัคร Gmail ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย